สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง แฮชแท็ก SaveRalp กันนะคะ จุดเริ่มต้นของแฮชแท็กนี้คือคลิปวิดีโอที่ได้ทำขึ้นเพื่อรณรงค์ให้โลกยุติการใช้เครื่องสำอางที่ทดลองกับสัตว์ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ โลกของเรานั้นมีหลากหลายชาติ หลากหลายภาษา การที่เราจะสื่อสารกันได้ทั่วโลกนั้น ก็จำเป็นจะต้องมีภาษากลาง ก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เช่นกันค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแอนิเมชันภาษาอังกฤษที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกระต่ายตัวหนึ่ง ที่ใช้ชื่อตัวละครว่า Ralph กำลังเล่าถึงความโหดร้ายที่เหล่าสัตว์ทดลองต้องเผชิญ ให้ทุกคนได้ดูและฟังจาก Ralph แต่ในความเป็นจริง กระต่ายพวกนั้นออกมาพูดไม่ได้หรอกค่ะ วันนี้ดิฉันจึงขอเป็นตัวแทนของสัตว์ทดลอง ออกมาพูดโน้มน้าวใจทุกคนให้หยุดใช้เครื่องสำอางที่ทดลองกับสัตว์ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้เป็นตัวแทนของเหล่าสัตว์ทดลองแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลย ดิฉันขอนำทุกคนมารู้จักกับสารเคมีบางตัวที่นำไปทดลองกับสัตว์ ตัวแรกค่ะ ไฮโดรควิโนน สารนี้ทำให้สัตว์เกิดอาการตาแดง เกิดอาการระคายเคือง ขนยาวไม่สม่ำเสมอ ตัวต่อมาโซเดียมซัลเฟต ส่งผลให้ผิวหนังของสัตว์บางลงจนทำให้สารพิษอื่นๆ สามารถแทรกซึมเข้าสู่ผิวหนังจนเกิดอาการแพ้ได้ค่ะ และสุดท้ายกรดเรติโนอิก หากนำมาใช้กับสัตว์ อาจเกิดอาการผิวหนังลอก ขนหลุดร่วง อวัยวะภายในมีการทำงานผิดปกติค่ะ ทุกคนลองคำนวณดูนะคะ จำนวนการทดลองกับสัตว์ทั่วโลกในแต่ละปีคือ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านตัวต่อปี โดยแบ่งเป็นสัตว์ที่นำมาทดลองเกี่ยวกับเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ด้านความสวยความงาม สามสิบ ล้านตัวต่อปี เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึงปัจจุบันก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ใช่ค่ะ สัตว์ที่ต้องสละชีวิตไปกับผลิตภัณฑ์ด้านความสวยความงามคือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ล้านตัว นี่เป็นเพียงแค่สารเคมีบางส่วนที่นำมาใช้กับเหล่าสัตว์ทดลอง ในความเป็นจริงยังมีสารเคมีอีกมากมายที่เหล่าสัตว์ทดลองต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับมัน และตายไปในที่สุดค่ะ คุณอาจจะคิดว่ามันก็แค่การทดลองเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา ใช่ค่ะ ถ้าเป็นในทางการแพทย์เราก็ต้องยอมรับว่ามันจำเป็นจริงๆ แต่ในที่นี้เราพูดถึงการนำสัตว์ทดลองมาทดลองเพื่อผลิตภัณฑ์ด้านความสวยความงามค่ะ คุณคิดว่าชีวิตของพวกเขากับความสวยความงามของเรา อะไรสำคัญกว่ากันคะ หากพูดถึงหลักศาสนา เราขอนำหลักไตรสิกขามาพูดค่ะ ไตรสิกขาประกอบไปด้วย ศีล สมาธิ ปัญญา อันแรกเลยคือศีล ง่ายๆเลยค่ะ ศีลห้าข้อที่หนึ่ง งดเว้นการทารุณและฆ่าสัตว์ คุณก็เห็นนี่คะว่าสัตว์ต้องทนทุกข์ทรมานและตายไปมากเท่าไหร่ ต่อมาค่ะ สมาธิ หมายถึงการรู้ตนเองอยู่เสมอ การตรึกตรองอย่างเคร่งเครียดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างเช่น การเลือกซื้อสินค้า ผลิตภัณฑ์ด้านความงาม ควรตรึกตรองดูดีๆนะคะ ว่าสินค้าที่คุณเลือกใช้นั้นแลกมากับความทรมานของสัตว์อื่นๆหรือไม่ คุณสามารถดูได้จากสัญลักษณ์นี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นไม่ทดลองกับสัตว์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ปัญญาหมายถึงการรู้ทั่วถึงเหตุถึงผล รู้อย่างชัดเจน รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ และจากคลิปคงทำให้หลายๆคนสามารถรู้และเข้าใจถึงเหตุผลของการเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ด้านความงาม จากการทดลองกับสัตว์ได้อย่างลึกซึ้งเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายอย่างที่บอกว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอยู่เสมอ ก็เป็นเรื่องที่สมควรทำนะคะ วันนี้เราลองมาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจบางคำจากวิดีโอแอนิเมชันที่ชื่อว่า SaveRalp กันนะคะ คำแรกค่ะ experiment แปลว่าการทดลองค่ะ คำต่อมา suffer แปลว่าทรมานค่ะ คำที่สาม cosmetic แปลว่าเครื่องสำอางค่ะ คำที่สี่ mirage แปลว่าภาพลวงตาค่ะ และสุดท้าย no animal should suffer and die in the name of beauty ไม่ควรมีสัตว์ตัวไหนสมควรที่จะต้องทรมานและตายเพื่อคำว่าสวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ